สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกจะพามาชมซากุระอีสานนะคะ ดูสิเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ร่วงเต็มพื้นเลย อันนี้เป็นหญ้านะคะ สนามหญ้า ดูสิ ดอกซากุระอีสานนะคะ ร่วงเต็มสนามหญ้าเลย มาจากไหน มาจากต้นนี้ นี่นะคะ สวยมาก ซากุระอีสานต้นนี้ ตอนนี้กำลังบานเต็มต้นเลยนะคะ ตอนนี้กำลังบานเต็มต้นเลย ลมกำลังพัดมาเย็นสบายๆเลยนะคะเนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ ร่วงเต็มลานหินเลย สวยจริงๆค่ะ ว้าว มาดูซากุระร่วงเต็มโขดหิน ที่ป้าเปียกนำมาไว้ที่สวน แล้วก็ร่วงเต็มลานหินเลย สวย สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ทางเดินก็มีดอกซากุระอีสานร่วงเต็มทางเดินเลยนะคะป้าเปียกพาเดินดู แล้วก็ร่วงเต็มพื้นเลย ว้าว ร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ ดอกซากุระอีสาน นั่งชมวิวชมดอกซากุระอีสานหรือดอกติ้วบ้านเรานั่นเองนะคะ ร่วงเต็มพื้นบรรยากาศดีแล้วก็มีเสียงนกร้องด้วย มีเสียงนกร้องกล่อมด้วย เป็นบรรยากาศที่ทำให้มีความสุขมีความสดชื่นได้นะคะ นั่งชม นี่ค่ะที่ป้าเปี๊ยกเคย เรียนอยู่เสมอนะคะ ได้พูดอยู่เสมอว่า ความสุขหาได้ไม่ยากสร้างเองได้นะคะ เวลานี้ถึงแม้ว่าจะมีเวลานิดหน่อยนะคะ ที่ได้มานั่งชมดอกติ้วบานนะคะ ดอกซากุระอีสาน ฟังเสียงนกร้อง ก็ทำให้เรามีความสุขได้ หาบางช่วงเวลาให้กับชีวิตนะคะ ในการที่จะ มีความสุข สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับป้าเปียกด้วยนะคะ กด subscribe ให้กับป้าเปียกด้วย นะคะ เดี๋ยวมีคลิปดีๆจะนำมาฝาก เดี๋ยวฟังเสียงนกร้องนิดนึงนะคะ มีเสียงนกร้องหลายชนิดด้วย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ